เพดานไฟรีนะ ขั้ว H4 นะ มาดูนะครับขั้วถูกหรือเปล่า โอเคครับขั้วถูกครับ เดี๋ยวไปลองใส่ดูนะว่าสว่างมากจริงหรือเปล่า มารีวิวให้ดูนะครับ มาเทสไฟกันนะครับ ที่ซื้อมาตอนเช้า แล้วผมจะเปิดไฟหน้ารถดูนะ โอ้ โอเคไหมครับ ดูลำแสงจริงนะครับ แนะนำเลยนะครับ สว่างมากครับ ดูจากหน้ารถกันนะ โอเค แค่นี้นะครับ